สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ นี่วันนี้เราก็มาทำความสะอาดบ่อจิ้งหรีดนะครับนี่
เอาล้างล้าง
จิ้งหรีดก็จะฟักแล้วนะครับ
อ่ะล้างช่วยแม่เร็วๆล้างล้างถูถู
ตรงนี้แหละ
ถูดีๆขัดขัด
โอเคแม่ จะได้สะอาดแล้วครับ
นำโชคไปเอาอีกด้ามหนึ่งมานั่นน่ะด้ามนู้นอยู่นู่นไปเขียวๆอ่ะแม่จะล้างช่วยหนุนๆอยู่ตรงข้างๆตู้
โอเคครับ
ไปดิ ล้างช่วย
แม่
ครับ
เล่นน้ำ
อ่ะเร็วๆลูกเร็ว
นี่เหรอครับ
ครับลูกเร็วๆครับเดี๋ยวไม่ทันครับ อ่ะมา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 เออไปหนูไปขัดทางนู้นฝั่งนู้นด้วยครับคนละฝั่ง นำโชค ฝั่งนู้นเดินไปอีกครับขัดออกขัดออก
เหมือนถูพื้นอยู่วัดตอนนั้นเลยครับแม่
เดี๋ยวเรา เออ ครับลูกอ่ะขัดเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวแม่ก็จะตักออก นำโชคเห็นไหม โชคเก่งมาก ปิดเทอม ทำงานช่วยแม่ คนนี้ ขยันขันแข็ง
สู้
แม่บอกอะไรก็ช่วยแม่ตลอด
สู้ สู้
เนี่ย
สู้
เห็นไหม เนาะใช่ไหมโชคคน
โอ๊ยแม่หลุดครับ
ไม่เป็นไรอะเปลี่ยนกัน